ครับก็ตอนนี้เราแกะตัว iPad Gen 11 สีชมพูนะครับผมเอามาฝากเพื่อนๆสำหรับช่อง Bank Channel นะครับ นะฮะ ตัวนี้ก็จะมีด้วยกัน2สีนอกจะมีสีฟ้ากับสีชมพูนะครับผมนะฮะเดี๋ยวให้ดูตัวเครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรแถมบ้างนะครับ ในส่วนของตัว Accessory นะครับมีหัวอะแดปเตอร์ให้นะครับตัวนี้ เป็นตัว Type C นะครับผม ทาง Apple แถมมาให้ด้วยนะครับ ถัดมาเลยนะครับเป็นสาย C to C นะครับ นี่เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ C to C นะครับ นะฮะก็ประมาณนี้เนาะมันไม่ได้มีอะไรแถมอันนี้ก็จะเป็นตัวคู่มือนั่นเองนะครับ สำหรับ iPad Gen 11 นะครับ สีที่เราแกะก็คือเป็นสีชมพูเลยนะฮะ นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยลำโพง4ตัวนะครับ นะครับ ล่างๆก็เป็นตัวพอร์ต Type C นั่นเองนะครับ สวยมากเลยนะครับผม นะฮะเอามาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็ตอนนี้เรารันเครื่องมาแล้วนะครับนี่นะครับใช้งานลื่นๆเลยนะฮะ ไว้ใจได้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัว iPad นะครับข้างล่างก็จะมีตัวเขี้ยวแม่เหล็กให้นะฮะเพื่อเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆเนาะ เดี๋ยวให้ดูเรื่องของตั้งค่านิดหนึ่ง นะฮะ
อย่าให้เขาไปทวงหนี้นะ
นี่นะครับเป็นตัว iOS เวอร์ชัน 18.3.2 นั่นเองนะครับชื่อเป็นตัว iPad นะครับรายละเอียดต่างๆเนาะ128 จิกตัวนี้เป็นตัว Wi-Fi นะครับ สไตล์ Apple นะครับใช้ง่ายๆครับไม่ยากเนาะนะฮะแนะนำเลยนะครับสำหรับบางคนเอาไปแบบ
เชิญหมายเลข
ฟังเพลงดูหนังหรือว่าไปทำงานนะฮะตัวนี้ก็รองรับในเรื่องของตัวปากกาด้วยนะครับ
ที่ช่อง
ประมาณนี้ครับผมนะฮะ